สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้เมย์จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาเดินเล่นที่ย่านตลาดเทเวศกันนะคะ และก็เดี๋ยวจะพาไปในสวนตลาดนัดรวมยางแถวเทเวศด้วย ใกล้ๆกับแยกบางขุนพรหมค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาแล้ว ดูคลิปเมย์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เมย์คนละ1ไลค์และถ้าชอบการพาเดินเที่ยวนะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการเดินเที่ยวตลาดต่างๆค่ะ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันในคลิปได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะในส่วนวันนี้ที่เมย์มาถ่ายจะเป็นวันพุธนะคะ บรรยากาศชุ่มฉ่ำ เราไปเดินสำรวจกันว่า อันนี้เมย์จะพาไปตรงตลาดนัดรวมยางก่อนนะว่ามีอะไรบ้างค่ะ แถวนี้เป็นแหล่งแบบของกินร้านค้าแบบว่า เก่าแก่หลายร้านเลย อยู่ข้าวหมกไก่ เอาด้านนี้ก่อนนะ ตรงนี้ริมถนนก็มีของขาย มีผลไม้ แถวนี้จะมีผลไม้ของกินเสื้อผ้า เดี๋ยวเมย์จะถ่ายโซนด้านเขาเรียกว่าริมฟุตบาทไปก่อนอันนี้เป็นข้าวแช่ มีชุดเล็กชุดใหญ่ด้วย เดี๋ยวจะพาเดินด้านนี้ แล้วก็เดี๋ยวพาไปตลาดนัดรวมยาง เสร็จแล้วเดี๋ยวเดินกลับ ขากลับถ่ายฝั่งตรงข้ามแล้วพาไปแถวย่านเทเวศตลาดย่านเทเวศกัน นี่ขนมปังหน้าหมู ตอนนี้ที่มาเป็นช่วงประมาณเที่ยงไปแล้ว พอดีก่อนหน้านี้มาแล้วแต่ว่าฝนตก ก็เลยว่าเดี๋ยวก่อนให้ฝนหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวพอมานี้เป็นหมี่ เหมือนแบบหมี่กะทิ แล้วก็มีหมี่กรอบด้วย อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาเจ้าเก่าแก่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทานไหมคะ
นี่มีขนมจีนน้ำยา แล้วก็หอม
ยาโบราณนะลูก
ทานไหมคะทานไหม
ชุดเท่าไหร่คะ
40กับ 50
40 บาทกับ50
ห
50จะเยอะ
นูเอา50ชุดหนึ่งแต่เดี๋ยวหนูกลับมาเอาได้ไหมคะยังอยู่ใช่ไหม
ค่ะค่ะได้
จำได้ลูก
ได้ค่ะกลิ่นน้ำยาหอมมาก
หอมมากหอมเจ้าเก่าสูตรโบราณ
มีแต่น้ำยากะทิใช่ไหมคะ
มีปลาแล้วก็มีน้ำพริกด้วยลูก
มีป่า
อ๋อมีทั้งปั่นเอากะทิดีกว่า หอมดี <laughs> เดี๋ยวมาค่ะ
ค่ะค่ะเชิญค่ะตามสบาย
จ่ายเงินก่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ได้ ตั้งทุกวันใช่ไหมคะ หรือว่าหยุดวันจันทร์
แต่หนูจะไปอีกเป็นชั่วโมงนะ
ไม่ถึง เดี๋ยวหนูแค่ไปรวมยาง
ได้
แล้วก็กลับมาค่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมาค่ะ
จ้าจ้า
อันนี้เป็นร้านชาชี มีชาชีแล้วก็มีน้ำลำไย
ใช่เหรอวะ อยู่หน้า จำผิดแล้ว
มีกล้วยทอด กล้วยทอดน้ำมันใสๆเลยค่ะ ตรงข้ามมีร้านอาหารที่แบบนั่งทานได้ แต่ว่าเดี๋ยวขากลับเมย์พาเดินมาถ่าย อันนี้พาเดินดูด้านหนึ่งไม่อยากหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวจะงงกันเนาะ ผลไม้ก็มี ฝั่งตรงข้ามของกินเยอะ ตรงเนี้ยที่เมย์จะพาไปอ่ะถ้าเผื่อเดินมุ่งหน้าไปจะเป็นแยกบางขุนพรหมซึ่งก่อนจะถึงแยกอ่ะก็จะมีตลาดนัดรวมยางก็เลยอยากพามา เพราะว่า เป็นตลาดนัดที่ก็ถามว่าเก่าแก่น่าจะได้30 ปีได้ ส่วนตรงนี้นี่เป็นป้ายรถเมล์ตรงนี้ค่ะ ให้ดูว่ามีสายอะไรบ้างเผื่อใครอยากมาเดินเที่ยว ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตรงข้ามอะไรนะธนาคาร มาดูน้ำนี้ก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นกุยช่าย
ขาย30 บาทแวะกันก่อนได้นะคะ30 บาทไปเลยจ้า
กุยช่ายตลาดพ
ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ30
ู
บาทเลยหนีฝนแล้วจ้ะ30 บาทกันเลย
ปกติ35 3 กล่อง 100แต่วันนี้ว่าฝนตกแม่ค้าเริ่มลดเริ่มเลกันเลย อันนี้จะเป็น ดีนัตตี้ก็จะเป็นถั่วเป็นผักกรอบ ใครสายแบบว่าชอบกินพวกถั่วธัญพืช มีผลไม้
วันหลังมาดูได้พี่จ๋าขาย
ส่วนตลาดนัดรวมยางที่เมย์จะพาไป จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์อันนี้จะไม่ได้ขายนะคะก็จะประมาณ6 โมงถึงบ่าย 3ประมาณนี้จ้ะ ซึ่งตรงข้ามตลาดนัดรวมยางจะเป็นแบงค์ชาตินะคะจะมีไปรษณีย์ด้วยอ่ะที่ให้เห็นแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูของกินข้างในตลาดนี้กันดีกว่า เอาไปด้านนี้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเดินออกมาด้านนี้แล้วกลับไป คือในตลาดนี้ก็จะมีเป็นทั้งเสื้อผ้าของกิน นะคะ กระเป๋า เสื้อผ้ากระเป๋าเดี๋ยวจะพาเดินดูของกินบริเวณโซนนี้เพราะว่ามีของขายด้วยตอนแรกงงเอ๊ะทำไมชื่อตลาดนัดรวมยาง บอกว่าสมัยก่อนตรงนี้เป็นตลาดเก่าแก่แล้วก็แบบขายยางค่ะก็เลยเรียกกันตรงนี้ให้รู้จักกันตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบ ยุ้ยยุกี่บะหมี่ราชวิถีสวัสดีค่ะ มีให้ดู มีผลไม้แบบปอกด้วย
One pack 40 บาท
ตรงนี้ก็จะมีของกินมีเสื้อผ้าแหละเดี๋ยวเมย์พาเดินดูของกินอันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะสดเหลือไม่กี่กล่องแล้วจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> นี่ให้ดูมีเบอร์โทรร้านค้าด้วยสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นแบบเหมือนแบบปลาร้าทรงเครื่องปลาร้าปลาส้มเบรกแตก ฝนลงอีกแล้ว มีปลาส้มไร้ก้างอ่ะ พอฝนลงเดี๋ยวแม่ค้าเขาก็จะคุมผ้ากันเดี๋ยวเมย์ให้ดูเดี๋ยวเมย์จะพาเดินดูตรงนี้อ่ะ มีหน่อไม้ หน่อไม้ดอง มีกล้วยมีผักด้วยตรงนี้ค่ะ
ไหมคะ มีกล้วยมีขนมมะพร้าว
มีพริกด้วยมีมะพร้าวมีกล้วย
ทานน้ำได้อะไรนะกล้วยโบราณ
กล้วยโบราณอ๋อกล้วยฉาบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นหลายอย่าง
ผู้สูงวัยก็ทำ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พูดให้เพราะหน่อย
แม่ค้าน่ารัก เอาผ่าเดินรอบก่อนตรงนี้ อันนี้มีข้าวต้มมัดละ18 2มัด35มีขนมพวกขนมกล้วยขนมมันฟักทองกล้วยนี่ อันนี้มีสลัดเริ่มต้น50 บาท มีกิมจิ ตรงนี้ให้ดู ก็จะสุดแค่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกด้านหนึ่ง โดนฝนนิดหน่อย อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนครัวซองบราวนี่อัลมอนด์ น่ากินทั้งนั้นเลย ชิ้นละ10 บาทแต่ถ้าไส้กรอกชีส25เนี่ย10 บาทก็ทานได้นะแล้วก็ข้างในจะเป็นร้านกาแฟสวัสดีอันนี้จะเป็นลูกชิ้นปิ้ง มีลูกชิ้นปิ้ง ไม้ละ10 บาท มีทั้งหมู ทั้งเอ็นหมูอันนี้เป็นขนมเปี๊ยะปิ้งทอเดี๋ยวไม่ให้ดู ไป แล้วเสร็จแล้ว มีหลายหน้าหลายไส้ นี่มีขนมถุงทองด้วย มีเกี๊ยวซ่าอ่ะตรงนี้มีกุยช่ายมีอะไรหลายๆอย่างเลย ข้าวเกรียบปลา3 ถุง 100คือจริงถ้าเผื่อว่าเป็นช่วงเวลาเที่ยงคนจะเยอะมากแต่ว่าด้วยความว่า วันนี้บรรยากาศเย็นนะคะ นี่อันนี้ร้านเนื้อที่อยู่สี่ย่านก็มาเปิดตรงนี้ด้วยนี่ เราเคยไปเจอที่สี่ย่าน
เนื้อโคขุนสี่ย่านเจ้าดังสี่ย่านนะคะ
นี่ค่ะเหมือนหนูเคยไปที่สี่ย่านเห็นร้านแหละ <laughs> ใช่ใช่ร้านเดียวกันเลยใช่ไหมคะ สามารถซื้อได้เป็นขีดๆ มีขนม มีชิฟฟ่อนชิ้นละ5 บาทมีหลายไส้ มี10 รสชาติ อันนี้น้ำพริก ค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินไปอีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นคุกกี้ อันนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวเมย์พาไปเดินฝั่งตรงข้ามดีกว่า เพราะเรามีนัดร้านขนมจีน อันนี้ร้านอุดมโลหะ กิจก็มีขายเป็นแบบขนมถ้วยอะไรแบบนี้ค่ะ มีขนมเบื้อง ขนมเบื้องแบบเบื้องโบราณอ่ะชิ้นละ10 บาท มีทั้งหวานทั้งเค็ม
ลองกองตันส่งหวานที่2 โล 50 2 โล 50 4 โล 100ที่ลองกอง ลองกองครับลองกองได้หวานหวานลูกใหญ่ๆเลยที่ลองกอง2 โล 50ครับลองกอง ลองกองได้เลยจากการส่งที่หวานหวาน
อาจจะมองไม่เห็นสายฝนพรำๆ บอกว่าปกติขายเท่าไหร่คะ 40
40 บาทป้าเก็บไม่ได้อะฝนมันตกอ่ะ
ได้แล้วหนูเหมา
เลย
เดี๋ยวหนูซื้อเอาไส
น้ำตาไหลเนี่ยจ้ริง
ผัก ไส้ผัก2 กล่อง
สองกล่องนะคะ
อันนี้มีไส้อะไรบ้างคะ
อันนี้เจ๊มีลมมิตรมีหน่อไม้มีเผือกมีมันแก้ว
หนูเอาเผือกกับผักอีกกล่องหนึ่ง
เผือกกับผักกล่องหนึ่ง
ใช่เป็น3กล่องนะคะ
สามกล่องนะจ้ะ90 บาทลูกยอมแพ้แล้ว เก็บไม่ได้ไงลูกค้าเก็บได้ป้าเก็บไม่ได้
เนาะเดี๋ยวมันคุณภาพมันไม่ได้แต่ลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้า
เพราะว่า ใช่
เก็บ
ลูกค้าเก็บได้แต่เจ๊เก็บไม่ได้ลูกค้าไปใส่ตู้เย็นแล้วมาเวฟนึ่งได้แต่เจ๊อุ่นมาขายไม่ได้ไงสีมันจะเปลี่ยนหนูขึ้นรถแอร์ไม่ได้เจ๊ทำให้ไม่มีกลิ่น
เหลืออุ่นเดี๋ยวทำอะไรได้ เปล่าค่ะ
ขึ้นปอขึ้นไรป่ะหรือรถส่วนตัวมา
ไม่ รถมอไซค์เลยค่ะ
อ๋อมอไซค์เดี๋ยวอีฟอีผูกอีกทีเดี๋ยวนะเกิดฝนตกแล้วน้ำมันเข้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า เจ๊นึกว่ามารถใหญ่
ปกติร้านเจ๊เค งขายบาจ่างด้วย
จาก35ปกติราคาแต่วันนี้ฝนตก
หนูเอาบาจ่างด้วยลูกหนึ่ง
ได้ค่ะลูก
นะ <laughs> อุดหนุนกันไป นี่ค่ะ
น้องขอบคุณนะคะโชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้ราคาพิเศษ
วันนี้ราคาพิเศษแต่ถ้าใครมาเนี่ยจริงๆปกติบาจ่าง35กุยช่าย 40 นะ
ใช่ สามไปร้อยเฮงเฮงรวยรวยร่ำรวยโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะคะเจ้ขอบคุณน้อง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะเจ๊เข่งขายทุกวันไหมคะ
เฮงเฮงรวยรวยขอบคุณค่ะ ขายทุกวันค่ะอังคารถึงศุกร์อังคารถึงศุกร์
วันจันทร์ก็อ๋ออังคารถึงศุกร์อ่ะวัน
อังคารพุธพฤหัสศุกร์4 วันค่ะจ้ะขอบคุณนะคะเฮงเฮงรวยรวยสู้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไป แม่ค้าที่นี่น่ารัก อันนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าเหมือน ของใช้ มีทิชชู่มีอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านมีขายเป็นข้าวกล่อง เอ้ยเหมือน นี่อันนี้ข้าวกล่อง1แถม1เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้างในเป็นร้านน้ำกาแฟสดและตรงนี้เป็นกะหรี่ปั๊บไส้ไก่ไส้เผือกชิ้นละ10 บาทนะถ้าเป็นตัวใหญ่นี่ อันนี้จะเหมือนปั้นคลิป ปั้นคลิปถ้าเป็นแบบว่า เป็นปั้นคลิปไส้อะไรคะ
มีไส้ปลาไส้ถั่วค่ะ
อ๋อถ้าเป็น
มีสองไส้ ถ้าเป็นกะหรี่ปั๊บก็จะมีไก่ถั่วเผือก
ถ้าเป็นอย่างนี้ถุงเล็กเท่าไหร่คะ
ถุง35 50 100ค่ะ
อ๋อจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ เอาไส้ปลาถุงเล็กแล้วกันนะคะ
35ค่ะ
ขอบคุณค่ะขายหน้าร้านทุกวันหรือเปล่าคะ
มา2 วันค่ะ
เหรอคะมาวันไหนบ้างคะ
พุธกับศุกร์ค่ะ
พุธกับศุกร์เรามาวันพุธเราก็เลยได้นี่ค่ะขอบคุณค่ะ เป้าหมายคือขนมจีนที่สั่งไว้ แต่ก่อนนี้ได้อย่างอื่นมาก่อนเต็มเลย นี่ยังไม่ถึง ตลาดแถวเทเวศนะ เห็นไหมนี่ก็เป็นขนมเบื้องเหมือนกันอ๋อร้านเบนเดียวกับร้านนู้นแล้วก็มีก๋วยจั๊บน้ำข้นเจ๊อ้อยเจ้าเก่าเทเวศตรงนี้ด้วยข้างในมีที่รับประทาน เราก็ได้สองไม้สองมือ จริงอันนี้ก็อยากกินขนมหวาน ร้านลุงสมัยขนมไทย
กี่ถุง
หนูเอาหวานหวานน้อย
โอเค
นะคะ เอาไปเดี๋ยวนะ เอาไป2ถุงค่ะ
ฮะ
แต่ที่แตกเหรอ
พอดียาแนวข้างบนแล้วมันน้ำจังหวะน้ำมา
อ๋อ เราก็คิดว่าเป็นกะทิไหลพื้นอ๋อไม่ใช่
ยาแนวยาแนวข้างบนเสร็จยังไม่เท่าไหร่
ยาแนว
ฝนมา
ฝนมา
ไปตามสถานการณ์เอาเค็มเยอะทั้งสอง
เอาเค็มเยอะทั้งสองเลยค่ะ2ถุงค่ะ
โอเคเอาช้อนพลาสติกไปด้วยนะ
เอาไปเผื่อก็ได้ค่ะ
ขนมยังอุ่นๆอยู่เลยนะ
ได้ค่ะ จริงๆถ้าฝนไม่ตกจะถ่ายให้ดูเลยนะ แบบว่าทำจากหม้
โอเค
อดินใช่ไหมคะ หนูขออนุญาตเปิดนิดนึงได้ไหมคะ
เปิดเลย เปิดเลยเปิดเล่ย
นี จากหม้อดิน มีทั้งหวานแล้วก็เค็ม2 หม้อเลยขออนุญาตเปิดเค็มด้วยได้ไหมคะ
ตัวเลยได้ ได้ เน้นลงไปเลยโอเค
นี่ คุณพี่ก็บอกเน้นลงไปเลยนี่ทั้งเค็มทั้งหวานเดี๋ยวเมย์ให้ดู เมื่อกี้โดนตกก็ตรงเห็นเปิดหม้อนี่แหละ <laughs> นี่ค่ะ
จะสู้ชีวิตกันมาก
สู้ชีวิตกันค่ะ ทั้งคนถ่ายทั้งแม่ค้าค่ะขายดีๆขาย
จะ จะ
นะ
ขอบคุณมาก
อะไรเนี่ย
ไอ้ยา
ไม่ต้อนรับเขาดี ทางพิเศษให้นะ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะใช่ค่ะ
แต่เพิ่มมาไหมเนี่ย
ไม่ต้องค่ะขอบคุณนะคะ
ใครเอาด้วยไหม จ้ะ ค่ะ
นี่
มาวันดีด้วยนะฝนตก
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้โสพล ลูกชิ้นหมู มีตรงนี้ด้วยมีที่นั่งทานด้วย จริงๆในซอยเขาก็จะมีเป็นแบบร้านค้า อันนี้เป็นร้านเดียวกับ ก๋วยเตี๋ยวโสพลตรงนี้มีที่นั่งข้างในในนี้ด้วยนะคะ ร้านเดียวกัน เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหมู อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านมงคลชัย เป็นข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด บางร้านก็ลองดูก่อนนะว่าเขา รับโอนหรือเปล่าหรือว่ารับเฉพาะเงินสดนี่ส่วนนี้ปลาต้องโกเสวย เคยไปทานที่ตรงบางลำพูถ้าใครได้ดูคลิปคือชอบมาก คือปลาต้องโกเขาไม่อมน้ำมันสังขยาอร่อย
เนี่ยข้าวโพดเหนียวเกี่ยวปลาผัดเกี่ยว ค่ะ
มีข้าวโพดต้มด้วย นี่ยังไม่ถึงเทเวศในตลาดเทเวศฝั่งนู้น ก็เห็นของอร่อยหลายๆร้านก็โดนตกไปเยอะเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเมย์จะพาข้ามไปฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวไปเดินดูกัน อันนี้กำลังเดินข้ามคลอง เพื่อที่จะไปย่านเทเวศตลาดย่านเทเวศกันค่ะ เขาก็มีแบบทางเท้าให้นะเพราะว่าช่วงนี้เขายังทำ หัวรถไฟฟ้ากันอยู่ยังไม่เสร็จ จากตรงนี้พอเมย์ข้ามถนนมา จะมีร้านกระเพาะปลาร้านหนึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดของ ตลาดเทเวศเราเลยต้องมา
ขอไข่เป็ด50ถุงนึง
ของว่าปลาลงหม้อด้วย
หนูเอากระเพาะปลาถุงหนึ่งค่ะ
ได้
ไม่ขอกระเพาะปลาลงหม้อหน้าหน่อย
กระเพาะลง
ไข่เป็ดเหรอ
ไข่เป็ด50ถุงนึง เอาใส่อะไรอะคะ มีไก่ไข่เครื่องใน
เอาหมี่
มันมีไก่มีไข่แล้วก็มีเครื่องในอะ
อ๋อเอาไข่ก็ได้ค่ะ
เครื่องในเนื้อไก่เอาไหม
เครื่องในไม่เอา
เนื้อไก่
ได้
ไข่นกไข่เป็ดอะ
เอาไข่นกดีกว่าค่ะ
ไข่นกกับเนื้อไก่เส้นหมี่ด้วยเหรอคะ
ด้วยค่ะเส้นหมี่ด้วย
ไข่เป็ด50
เมื่อกี้กระเพาะปลา50เส้นหมี่3บาทเป็น53บาท เราเลือกแค่ไข่นกแล้วก็ไก่ นี่เป็นผลไม้มาค่ะ มีพริกมะนาวด้วย เอามะนาวก่อน มีไข่ข้าวด้วยถาดละ20ค่ะ ตรงข้ามจะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ซึ่งตรงนี้ก็จะมีของขาย มีร้านกับข้าว มีขนม ฝั่งตรงข้ามจะเป็นขนมปังเดี๋ยวเมย์ย้อนให้ดูมองเห็นไหม มีขนมปังหลายไส้อยู่ มีปุยฝ้ายมีไส้ชาไทยด้วย25บาทปุยฝ้ายมะลิชาเขียว ขนมเปี๊ยะ45บาท ตรงนี้ก็เป็นแบบบรรยากาศ ในส่วนตลาดนี้ก็มีทั้งผักผลไม้ กำละ10 บาทผักนะคะ มีแบบเขียนป้ายไว้10 บาทเริ่มต้น15 บาทก็มีแล้วแต่ว่าผักชนิดอะไร แก้วขมิ้นโล20ตรงนี้ก็มีป้ายรถเมล์เหมือนกัน นี่ก็จะมีของใช้ อันนี้มีขนม แต่วันนี้ที่เราตั้งใจก็คือจะมาร้าน ชิฟฟ่อนเบเกอรี่ นี่ค่ะชิฟฟ่อนเบเกอรี่เดี๋ยวเมย์ให้ดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง มีแบบว่าเป็น ชิฟฟ่อนใบเตยกาแฟช็อกโกแลตมีแยมโร คือสมัยก่อนนะถ้ามาเทเวศต้องมาซื้อชิฟฟ่อนที่นี่ ขอบคุณค่ะ คือเมื่อก่อนเด็กๆจำได้ว่าถ้าใครมาต้องมาซื้อชิฟฟ่อนที่นี่ ขอบคุณค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านในความทรงจำ เดี๋ยวเดินดูตรงนี้อีกนิดนึง มีรถช่องวัดเจดด้วย วันนี้มาแบบว่า เห็นของกินอะไรก็อยากซื้อไปหมดเลย คือตลาด แบบที่เก่าแก่ของกินเขาแบบ ของกินน่ากินความหลากหลายเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะ เป็นไก่ต้มน้ำปลา มีข้าวเหนียวมูน เจ๊หมวยตรงนี้ด้วย นึกถึงสมัยก่อนตอนเป็นเด็กๆคือ จะใกล้เปิดเทอมต้องมาซื้อเสื้อผ้า นี่ก็จะเป็นอีกแยกหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้อีกหนึ่งร้านเขาบอกว่าเป็นร้านในตำนานเหมือนกันสุกี้ยากิเลิศรสในตรงนี้ก็มีของกินอีกเดี๋ยวเมย์ขออีกนิดนึง นั่งทานในร้านได้ ตรงนี้ก็มีของกินไปอีกนิดนึงนะคะ ฝนพรึมพรำมีข้าวแกงมีร้านกาแฟเนาะ อันนี้แดงโตเกียวเป็นขนมโตเกียวตรงนี้ก็มี อันละ3 บาท นี่ มีแพนเค้กด้วย มีร้านน้ำนะขออีกนิดนึง ไปแล้วเอ๊ะมาเจออีกมีกล้วยทอด ขนมถังแตกชิ้นละ10 บาท ตรงนี้ก็จะมีรถเมล์หลายสาย อันนี้ถ้าเผื่อนั่งตรงนี้จะมีสายอะไรบ้างให้ดู ค่ะและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของย่านตลาดเทเวศร์แล้วก็ตลาดนัดรวมยางนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะไม่ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวคลิปหน้า Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวจะพาไปเที่ยวไหนติดตามได้ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ